สบายดีพี่น้อง
อันนั้นมีที่
มาพบมาพ้อกับเซนนมานาคือเก่าพี่น้องมื้อนี้
บ้านจ่ายที่แล้วครับ
มื้อนี้มาเบิ่งพี่น้อง ว่าไผมาหาเฮามาเล่นนำเฮาพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งทางหลังนี่ก็เห็นแล้วพี่น้อง เห็นสิหมวกสิได้ลาย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มาอีกแล้ว รอบใหม่อีกแล้ว
มารอบใหม่พี่น้อง รอบสองมื้อนี้ บ่แม่นผู้เดียวเด้อพี่น้อง เพิ่นบ่ได้มาผู้เดียวพี่น้อง
เย็นใจ
เพิ่นบ่ได้มาผู้เดียวพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย เพิ่นนั่งกันพี่น้อง พี่น้อง บ่ได้มาผู้เดียวพี่น้องเอ้ย เอาออกได้ ผ้าปิดปาก นั่น เบิ่งเอาพี่น้อง
โควิดพี่น้อง
นั่น เพิ่นบ่ได้มาผู้เดียวพี่น้องมื้อนี้ มาสอง มากับนางเอกคนสวยเราพี่น้อง โอ้ น้ำพี่น้อง เพิ่นย่านบ่ได้กินน้ำบ่นี่ เฮ็ดจั่งใด นี่น้ำเย็นๆ นี่เด้ น้ำเย็นนี่ กินน้ำเย็นนี่ นี่มากินน้ำเย็นนี่ นั่งในเตียงเย็นๆ นี่ โอ้ย คักเลยพี่น้องเอ้ย ผืนเด้
แดดนะ
แดดบ่ เออ ถ้าเจอผลิตนะเฮาพี่น้อง เป็นแบบใดบุญแบบ เพิ่นบ่กินได้น้ำเฮาพี่น้อง เพิ่นกินน้ำเพิ่นถือมาเองได้ หรือว่าเพิ่นมีแบบวิตามินบ่หรือจั่งใดพี่น้องเอ้ย
ย่านโควิด
ย่านโควิดเพิ่นบ่กินน้ำเฮาพี่น้อง
แต่บ้าน
บุป่าบุดงมาพี่น้อง
สายทองคำ
สายทองคำพี่น้อง
มาได้เบิ่งทางมาแต่ให้แถม
ฮะ
ให้แถมกัน
เออ หมากับแม่เอาน้องเขาด่า ครั้งแรกพี่น้องเพิ่นมาเล่นนำเฮาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ
ครั้งแรกเนาะ
ไปไดมาน่ะ ย่านอยู่บ่โควิด โควิดหลาย โควิดหลายพี่น้อง บ้านนะพอกทา
บ่ย่านพี่น้อง บ่ย่าน บ่ย่านปานใดเนาะ
บ่ย่านปานใดบ่
แต่เฮาก็ฉีดยาได้ เฮาก็มีผ้าปิดปากเนาะ
เนาะ
แต่เฮา
ป้องกัน
เดียวเนาะ
เจ้า
น้องคนก็ไปกับไผมั่วซั่วไปเนาะ แม่ให้อยู่ห่างๆ
บ่ให้อยู่ใกล้กันเนาะ
แม่ ให้อยู่ใกล้กันเนาะ
ใส่ผ้าปิดปากไว้พี่น้อง
แม่ ปิดปาก
เพื่อความปลอดภัยพี่น้องเอ้ย
แม่ ปลอดภัยเฮา
ปลอดภัยพี่น้อง
ตัวบ่ต้องค่อยมั่วซั่วแล้ว
อันตรายเนาะ
แม่ อันตราย
มั่วซั่วอันตราย
อันตราย
หมวก ใส่หมวกพร้อม ใส่ถุงมือพี่น้อง ย่านกันโควิด ฮะ หมอบ้านนอกเข้าบ้านพี่น้อง เข้าไปอันเปลี่ยนมองพี่น้อง นั่งเล่นกับสาวจอยสองคนถ่าเพิ่น
ไปเวียกเพิ่นเนาะ
ไปเวียก ไปมอง อันนี้ บ่เห็นอันบ่คงบ่ คงคิงแหละ
เออนะ
เพิ่นอยู่หั่นน่ะ เพิ่นบ่มาบ่
ก็บ่ได้มา
มันขี้คร้านมาคือว่าแล้วเนาะ เพิ่นก็บ่ได้เคยมาทางนี้ อาจารย์
มาแต่หาเห็ดเนาะ ไปหา
เออ เห็ดครับ ได้หลายได้ซั่นนี่เนาะ เห็ดเนาะ
ได้พอได้แกงนี่
พอได้แกง
แม่น
เห็ดละโงกวะ
เห็ดละโงก เห็ด
คือได้หลายแท้ซะ คือว่าเจ้าว่าปวดจะไปหาทางนั้น บัดที่ไปหาทางใดซะ
หาทางผลทาง มันบ่
นะบอก
อืม
ไกลอยู่
ไกลเติบ
ขี่รถบ่หรือย่างไป
ขี่รถจักรไป
เออ
ขี่รถจักรไปพี่น้องเอ้ย
อืม
พักกันเมื่อยพักกันมากคือได้ถูก
ช่วงนี้โควิดพี่น้องครับเพิ่นใส่ปิดปากกันจืออยู่ดอกพี่น้องครับนี่แหละ
แม่
FC ว่ะ ซีนนท์บ่ได้ถ่ายสาวจ่อยหลายคลิปหลายๆคลิปแต่เฮิงเราจะเฮาไปกับบ่พอลางเทื่อเนาะมื้อไปหาหน่อไม้ก็ไปกับบ่ทันเนาะ หาหน่อไม้ก็บ่ได้ถ่ายก็บ่ได้เป็นหยังพี่น้องแบบว่าเวลาบ่เหมาะบ่เจาะกันพี่น้องแต่มื้อนี้น่ะสาวจ่อยลงมาฮอดบ้านเฮาพี่น้อง ลงมาฮอดนาพองทาพี่น้องมื้อนี้น่ะสาวจ่อยนะ จักซำใดพี่น้องเพิ่นก็
ซึ่งคอย มาทางหลัดแต่
ทางลัดบ่
แม่แล้วไปตามกฎของเขาเอาน้ำไปเนาะเอาน้ำอื่นเลย
มาแล้วเขาเจ้าก็ลัดพี่น้องในบ้านเนาะให้ปังเขาเจ้าก็ปิดบ้านแล้วก็ไม่ยากเนาะ
อืม
ไปยากมายากพี่น้องช่วงนี้โควิดจังว่าเฮาก็บ่ได้สู้ขึ้นไปปานใดเพราะว่า
มายากแม่ แม่
อันนั้นนะมันก็ยากนะแต่ว่าไปอยู่กับบ่ได้ไปดูคือตะกี้นะตะกี้บ่มีโรคมันก็ไปง่ายมาง่ายบัดนี้
แม่
ไปยากมายาก
มายากก็จะกันยาก
แต่เอาละพี่น้องในก็ดีใจแล้วมื้อนี้เพิ่นมาแล้ว
เห็นอยู่เพื่อการ
มาเล่นนำพี่น้องมื้อนี้
มัดเนาะ เห็นเพื่อกับมุนมัดไปเนาะ
แม่นอยู่บ่เก่ากูนมัดเพิ่นว่า
แม่ เพราะว่าเออไม่เอาโควิดมาได้ว่าซั่นแม่นโควิดดอกแม่เนาะ
น้อย มันบ่แม่นว่า
เนาะ
มันสิแตกอยู่คืออันนั้นนะบอกว่าอันโควิดกับว่าพุ่นโควิดกับพุ่น มันอยู่กับทางใต้เพิ่นทางบ้าน ผู้ ไกลเด้
อืม
บ้านเดียวกันอยู่แต่ว่ามันก็
แม่น
กว่าอันไกลกว่าอันเฮือนเจ้าไปหาอันเฮือนสะแพงไกลกว่าหันอีก
อ๋อก็เติบ
เออมันบ่ได้ว่าบ่ได้อยู่คุ้มเดียวกันมันเป็นคุ้มเด้เนาะบ้านก็ดิ
แต่บ้านเดียวกันบ่
เฮานี่คุ้มเหนือนี่อยู่แต่แถวนี้แหละ
อ่า
ข้าเจ้านำผู้อยู่บ้านไกลแคมคลองสุดใต้พุ่น
อ่าตายสุดแล้ว
เฮาก็บ่ได้มาพัวพันในหยังอีหยากันนะแต่กะตัวเฮาเน่งเสือกนี่กะพ่อบ้านเด้ พ่อบ้านเขาก็มาบอกให้เน่งให้หยังเด้ให้เอาเสือกมารัดเจลล้างมือเด้ เขาก็เฮ็ดเพิ่นบอกแล้วก็เฮ็ดนำเพิ่นน่ะนะแล้วก็เขาก็เฮ็ดรัดไว้แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยเพิ่นว่าก็แม่น
อ่า คนปลอดภัย
ความเพิ่นนั่นแหละแต่ว่ามันอันตรายเด้
หวาย
ป้องกันไว้
กันไว้เนาะ บ้านเขา
สามแล้ว
อืม
เออหาตากล้องมาดู
สามคน
จะเอาขาตั้งกล้องพี่น้องไปนั่งไกลๆเพิ่นก็บ่ไกลปานใดเพิ่นว่าอย่าไกลปานใดเด้อเพิ่นว่าโควิดเด้
สามคน อืม ต้องอยู่ห่าง อ๋อทั้งที่พี่น้อง
มายามบ้านทั้งทีเด้อพี่น้องเอ้ย
อ่า
ก็ใกล้กันอยู่แต่เฮาก็ใส่คือจังซี่เด้อพี่น้องเฮาก็ใส่ไว้นะพี่น้องเอ้ย
แม่คืออยู่ห่างเนาะ
อยู่ห่างกันบ่ ได้แบบ ว่าเขามาจูคือเพิ่นกับมันบอกคงพี่น้องเอ้ยแบบมันใกล้กันก็ย้านพี่น้องก็เอาสิแบบ
อืม
สิเอาจักหน่อยนะพี่น้องเอ้ย
อ่า
โควิด ดีใจพี่น้องมื้อนี้ถ้าจอยมาหาเฮาโอ้ยดีอกดีใจแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิมีอัน
ดำเนาะดำแห้งนี่เว้ย
ฮะเอาแป้งบ่
หน้าคอยดำแห้ง
แป้งบ่ ทาแป้งบ่
มาท่าแล้ว
สิทาบ่ บ่สิทาจะแป้งบ่ให้ทา
มาท่าไปเนาะ
ว่าเฮาทาแต่แป้งแค่พี่น้องเอ้ยเฮาน่ะเป็นคนแบบแค่หมู่แค่เพื่อนพี่น้องก็ต้องทาแป้งแค่พี่น้อง แค่คนอื่นเฮาน่ะพี่น้อง
แค่ทางเนาะ
คือแท้มาเลยเนี่ยเสียงรถเอื้อเอื้อแค่หมดทางแบบแทงทางใหญ่เด้ผ่านมันลองเลยแบบ
นะ พระถ่ายขีดาพระถ่ายขีดาไม่ชีเสียรถละ
แม่น
ทั้งว่าวทั้งเสียงรถยัวยัวจะกันหัว
คือคักคือคักเขาเสียงเอื้อเอื้อและ
อย่าละ ทางเป็นโกนทางเนาะคนแห้ง
ได้เป็นโศกเลยนะ เป็นโศกแห้ง เป็นโศกเป็นเหว
มือหาลงไปน้ำมือหาลงไปมันนั้นน้ำพองเนาะจนกายเฮือนพี่เนาะเฮาว่าบ่เจ้าเฮือนไปอยู่เนาะ จนกายเฮือนพุ่นเนาะ
เธอแรกเธอสองเธอสองบ่เธอแรกเธอที่สองเนาะ
แม่นชอ
เธอแรกมากับอัน
ที่แสดง
เจเสแดงเนาะ
ลงคอมา
ลงของเพิ่น
ลงคอว่า
มาตอนแรกเขาบ่ได้จักเพิ่นให้พี่น้องเขาบ่รู้จักซ้ำเขาบ่ลืมเพิ่นตอนตะกี้
แม่ แต่เฮาเห็นเพิ่นอยู่ในคลิปพี่เนาะแต่อยู่บ่ได้มุ่งเนาะ
เออ เออ
แต่ที่สร้างพ่อคนนี้ ก็เห็นหน้าสันๆเนาะ แม่
เห็นนะเพิ่นมาฮอดเฮาเอ้า
ถ้าเกิดจะเฮาก็จักเพิ่นออก
ไผว่าบ่ได้ว่าซัดจอยซัดจอยเฮายังบ่จักเพิ่นตอนนั้นพี่น้องเพราะว่าตอนนั้นเจ้ายังบ่ตั้งสองไว้เนาะ
แม่
เพิ่นยังมาตั้งสองไว้เนาะมากับเจเสแดงเจเสแดงเฮาก็บ่รู้จักอีกได้ตอนนั้นเพิ่นก็ปิดหน้าเด้
อืม
ตอนเฮาลงมาประเทศนั่นแหละ
อืม
พวกประวานนะว่า มีแต่คนดังแหละนะว่าซั่นไผ เจเสแดงกับซัดจอย ว่าเฮาตะกี้เฮาเฮ็ดในคลิปก็ละเทื่อเนาะมันบ่แม่นช่องเจ้าเองเนาะ
อืมแม่อืม
มันมีช่องเองนะเฮาเบิ่งอันนะครับพี่น้อง
ไม่ได้ มันลายซ่องแล้ว
บาดที่นั่นแหละ เฮิงพี่น้องจะได้อันฮู้จักกับเพิ่นบัดที่จนแบบ
อืม
เพิ่นฮู้จักกับหมอบ้านนอกพี่น้องเลยต่อกันเข้าไปพี่น้องจะได้ฮู้จักกับเพิ่น
ต่อมาต่อเข้ามา
ต่อมา
แม่
ตะกี้บ่ฮู้จักกับสาวจอยดอกพี่น้อง เพิ่นฮู้จักแล้ว นางสวยจริงๆสวยจริงเลย
เฮาก็เห็นเป็น เฮาก็เห็นเป็นอะไรเนาะ
เห็นอาหารแต่บ่ได้นะกันพี่น้อง
อืม
บ่ฮู้จักบ่ฮู้จักเนาะคันเฮาสิทักสิหยังมันก็บ่ฮู้จักเนาะมันก็บ่คักได้มันบ่ได้เรื่องเนาะฮู้อยู่แต่ว่าเป็นเพื่อนอยู่ในเพจได้หยังก็แต่มันก็
แม่ แม่น
บ่อยากคักไปเฮาบ่ฮู้จักปานใดพี่น้องมันบ่อยากสนิทปานใดนะ
อืม
เดี๋ยวนี้ก็ฮู้แล้วครับ
คือมาวันนอกก็คือจักพี่น้อง
เกี่ยวพี่น้องฮู้จักแล้วฮู้จักว่ามันนอกก่อนยังฮู้จักเฮาก็ฮู้จักนำมันนอกแล้วพี่น้อง
แม่ อืม
ฮู้จักนำอ้ายนะว่าสาวจอยครับก็เข้าไป
แม่ กับบ้านเดียวกันพี่น้อง
จักในหาร บ้านเดียวกันนั่นแหละ
เป็นชวนลงมาก็เลยมาว่าเก็บเกี่ยวเพิ่นสิตัดหญ้านี่
เออ
ตัดหญ้าให้หัวเพิ่น อืม นี่เพิ่นมาหาเฮ็ดน้ำบ่ได้หนน้ำเนาะ
เอามานำบ่
ไปลงมาผิดเลยบ่
มาบ่นำบ่
น้ำบ่ได้หนน้ำอยู่ว่าอันนั้นจะลงไปแบบ
ยังไม่ได้ล้างเลย ยังไม่ได้ล้างยังเลย
อืม
โอ้พี่ดอก
เด็กลงผิดแล้วพี่น้อง
ยังไม่ได้ล้างยังเลยแต่เช้าอะไรน้อย
แม่น
โอ้ย
ไม่ คาซะ
ว่าเป็นยังดอกไปหน่อย
คาซาพี่น้องกลายเป็นข้าวเที่ยง
กินแล้วแหละ
นี่มันกินกับเรา
กินกันยังไก่เห็นนะ
กิน แกงเห็ด กินแล้วก็ลงมาเลยนะ มาพักกันเลย
ลาบปลาได้มื้อลาบปลาตองได้ เดี๋ยวปลาตองไปเห็นอยู่บ่
อืม
เอาลงเฟซนะบ่ได้เบิ่งบ่
บอกให้บอกเลย ไปให้บอกนะ
มีลาบปลาตองพี่น้องเฮาก็จงไว้เพราะว่า
ปลาตองเป็นปลาตอง
มันสีขาวๆจักสิว่าจังไดเนาะเป็นโตแบบจักว่าจังได เฮาก็เอาไว้พี่น้องเฮาจงว่าเพิ่นว่ามาบ้านนอกลงมาเฮาก็
อืม
แบ่งไว้ให้เจ้าจอยกับพ่อบ้านนอกพี่น้องลาบปลา
เออปลาคือปลากดดิมา
มันแบบปลาแบบเป๊ะๆนะหัวน้อยๆหัวมันน้อยๆแล้วมันสิเป็นแบบ
อ่า
เนื้อหนังอิหยังมันน่ะมันคล้ายๆแบบมีเกล็ดน้อยๆคือปลาจีนนั่น
อ่า
เป็นเกล็ดขาวๆแหลบๆนะอะไรว่าเพิ่น
เขาเห็นอยู่พี่น้องตัวอยู่ในปากซองเนาะมันโตแปลกๆนะเออ
แม่นๆพี่น้อง
อ๋อปากซองคนละหลายหลาย
ไปอีกแล้ว
ว้ายหลายตลาดในตลาดนอกแห้งก็หลายโอ้ยพี่น้อง
เอาใส่ ว่ายาโรคยาภัยมันคืออื่นลายได้
อ้าวหาไปหาภาษาพิปากเลยเออ
แต่ว่าแม่นแล้วว่าเพิ่นว่านั่นคนนั่นคนนี้หลายแต่ว่าคนก็คือยังหลายอยู่เนาะเพิ่นเนาะ
หลายเกินพี่น้อง
เออ
คือจะเข้าหาหลอกดาวหลอกดาวไปได้
มื้อวานนี่บ่หรือมื้อซืนจะไปบ่มื้อซืนนี่เนาะ
อืม
มื้อซืนเนาะ
ฝนตกหน่อย
ตกแฮงบ่
ทางกับเปื้อนโอ้ยตอนเช้านะพาใส่ผ้าปิดปากคู่คนพี่น้อง ถ้าสิยางสุดเขายังติดเนาะ
อืม
พากันแหลมตามพี่น้องยางก็ตามมาโอ้ยพี่น้องเห็นญาติเขาสู้อย่างฮะญาตินะ
เออ
โควิด
ยังก็จะซูนพี่น้องคนยังก็จะซูนเพิ่น
แมน
ปกติเขาจังมาซูนอยู่
เออตามสุนโอ้ยญาติพี่น้อง
น่ะ ให้ผู้ชายซูนอยู่
อ๋อ
ให้ผู้ชายก็ซูนบ่
อายุห่างพี่น้อง
อันที่รอๆกำๆนี่
ฮะ
ที่รอๆกำๆซูนอยู่
อืมมาสุดแล้ว
โอ้บ่ซูนพี่น้องกำๆใหญ่ก็บ่ซูนตอนนี้นะโควิดนั่ง
เราอยู่ห่างๆพี่น้อง แมนโควิดลายเกิน
ถ้าจ้อยบ่ซนพี่น้องบ่ซนหยังตอนนี้
แมน
สิรอสิล่ำหยังก็ยาวตอนนี้บ่ซูนบ่ทูพี่น้อง
อืม แมน
<laughs>
เมื่อคืนมื้อน่ะฝนตกแห้งน้ำบ้านเขาเนาะ
เออ
อ้าวเธอ เฮ็ดติดปลาตัวมือใครมืออ่ะ
ในลายอยู่อ่ะมึงคือว่า
กัน กัน
ในลายอยู่เนาะแต่ว่า
ได้ ก็ได้ พอกิน อืมมันก็ได้มาลายพี่น้องเวลา
น้ำมันก็ล้นเด้เนาะล้น
พายไปพายกินเนี่ยนะ
น้ำบ่ล้นพังแต่ว่าเนาะน้ำเครื่องพังเนาะเครื่องห้วย
เออผ่านหน้าหักกำลังมา
แม่น้ำลายคือสิคักเนาะ
แม่นเออ ม้วนหมดแล้วมันจะปลาคานี่คือปลาเลี้ยงเลยอืม ว่าถั่วหนึ่งก็ได้ประมาณถั่วหนึ่งเลยพี่น้อง
เอาน้องเอาไปปิ้งซะ
เออมาบรรดาหลายคนกินพี่น้องตำหุงเนาะหลายคนกินแล้วก็แซ่บเนาะ
โอน คักแล้วเรากินข้าวอยู่ห้วยอยู่โอ้ยคักเลย
แม่น อืมแต่กินเพียงผมอิ่มพี่น้อง
อืม อืม
ซองบาครั้งแรกเนาะขาจั่วอาตัว
แม่น
ของน้ำพอกำลังมาเลย
อืม แม่น
มันสร้างเขาบอกโอ้น้ำผมมีแต่น้ำหัวผมมีน้อยเดียว
เพิ่นเฮ็ดจักคนบ่
นะ
เพิ่นเฮ็ดจักคน
สี่คน
สี่คน
อืม
คุณช่วยเพิ่นใด
ฮะ
คุณช่วยเพิ่นน่ะสี่คน
อืมส่วนเขาสี่คน
อืม
เนาะ ถ้าจะกินน้ำยูปลากันเนาะไป
อืม
กินข้าวกับบ่ได้ให้พี่น้อง
แม่น
ถ้าไปกินอืม
นั่งเล่นพี่น้องไอ้ถานั่งเล่นเพิ่นมาเล่นเฮาก็นั่งเล่นอยู่นะพี่น้องหมอมานอกตอนนี้เพิ่นยังไปเวียกอยู่เพิ่นยังบ่เข้ามาพี่น้อง
แม่
นั่งขาเพิ่น นั่งเล่นดีใจแฮงเลยพี่น้องบ่เห็นแต่เฮิงคือเว้าได้ให้จับมันเด้อ บ่มีตะโกวิดเฮาก็เอาเจลล้างมือเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่เพิ่นไปหาหน่อไม้พี่น้องหลายคลิปเลยบ่เห็นเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยบ่เห็น
หน่อไม้หลาย
บ่เห็นคลิปซีนนท์กับสาวจอยนี่เฮ้อเขาเจ้าว่า บ่เป็นหยังว่าบ่เห็นก็เฮาบ่ได้ขึ้นไปพี่น้องนะ
แม่
แขนเพิ่นนะพี่น้องเอ้ยนะ กำก็หุ่มโอ้ย
ขอบคุณ
หุ่มมาเออท่านนี่ก็หุ่มเหมือนกันเนาะ จอยให้กันแสดงว่า
บ่ตัวหน่อไม้คนหลายหลายมันคันคายพี่น้อง ไปใส่มาทางไหน
มาใช่ไหม มามา มามา
น่าสติตานะฮะ
ฮะ เออห้อง
ม้วนๆนะ ก็ชีมะก็สิมาให้พี่น้อยหลายคนเนาะที่เอาสิมาทำทีแล้วแต่ว่ามันอยู่ไกลเนาะห้างก็บ่มีรถเนาะ
ไปหาหน่อไม้ไล่อยู่บ้านทับโพเนาะโอ้บ่ได้ไก่
แม่ บ่พอน้ำมัน
บ่ได้ไก่จักดี
หาอีโคกใช่จ้ะหาเห็ด
หามาพอไม่หมดเนี่ย พาพ่อหัว
หาเห็ด
เนี่ยเป็นสิบเป็นสาวป้า
เห็ดหาเห็ด
เอา
พี่ลึกเลยเนาะมันโตรถไทยลงมันค่อยเลยบ่ได้ขึ้นรถไทยแล้วมันเป็นยังไง
มัน
มันสูงบ่
มันสูงมันค่อยแต่พี่น้องว่า รถไทยเนี่ยมัน บ่มีหยังก็บ่มี
บ่มีเบรก เห็นบ่เออมันบ่มีพา
เออบ่มีพาพี่น้อง
เออพาขางบ่มี มีแต่พื้นมัน
เออพื้นป้า
สู้นั่นการสู้คือเอาเนี่ยผู้บีบหลังแตกนะ
ล่างพี่น้องขาดเสื้อไอ้สัจจอยขาดเสื้อเรียบร้อย
ขาดเสื้อ
แต่มือพี่น้องเขาจับกัน
เย็นๆ
ขาฮะ
เห็นบุกเขาฮะยานว่าปีหน้า
เออเห็นปินเสื้อต่างที่มันได้ปินเสื้อเจ้าซ้ำ
เดี๋ยวขาเสื้อแบบสี
เอามาล่างมันก็สั่ง
ตัวนี้ตัวสีใส่เงินใส่เงิน
มัน
ติดใส่มือก็ได้ล้างมือก็ได้ ติดใส่มือก็ได้
แบบมันนำเงินพี่น้องเขาก็ขาดเสื้อเนาะ
กันเนาะ
แม่นคันไว้จับคือกันพี่น้องจับกันห่างกัน ขาดเสื้อได้คือกันเนาะ
สัญญาณบ่ได้ปิดพี่น้องเสียงแต่งเลย
ขอบคุณ
เสียงระฆังขอบความเขาพี่น้อง โอ้ยดีอกดีใจแห้งเลยพี่น้องบ่คิดว่าซะจอยจะมาเล่นกับเฮาเลยพี่น้องเอ้ย
นั่นน่ะ
โอเคเพิ่นสิลงมาหาเฮาพี่น้อง
ไปเกิดกันมาพี่น้องครั้งแรกนะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกครั้งกลางบ่เคยมาจากเถื่อพี่น้อง
แม่น
มาแต่ช่วงเนาะช่วง
มาในช่วงบ่รู้จักกัน
มาหาคอยบ่
ตั้งแต่บ่รู้จักกันแล้วไปหาหอยเลย
กับโพธาบาเนาะ
แม่น
ว่าแหละเนาะ
ตั้งแต่เฮายังบ่รู้จักกันพี่น้องเพิ่นมาน่ะแต่มาเฮาแบบรู้จักกันนี่คือเป็นแบบ
ไปหาหอยพี่น้อง
เทื่อแรกนะมื้อนี้นะ
แม่ครั้งแรกครั้งที่สองพี่น้อง
ครั้งแรก
ครั้งที่สามครั้งที่สามได้ครั้งที่สามเนาะ
ครั้งที่
ฮะก็บ่มีรถมาพี่น้องเขายังมาลิ้นอยู่เฮาบ่มีรถมา
มันยากเนาะมันบ่ได้ไกลกันเนาะแล่นรถก็30-40 นาที
แม่มันยากเนาะ ถ้าสิมากกับพี่น้อย เนี่ยมันแต่ทางมามันลายทางทางนะมันสีทาง
ยังบ่จือบ่ ยังบ่จือบ่
บอกเลย ทางทางเนาะโอ้ย มาว่า
ไปบ่นั่นบ่เคยมาจักเทื่อแห่งกระเต็กมือน่ะงมมามือเพิ่นมานี่งมทางมาแล้วก็มาฮอดได้หันแล้วก็โอ้แล้วบาดไปบ่ได้แล้วบาดสี่แยก นำลงมาเรื่อยๆ
คือลายทางเนาะ
มันลายทางลายเสร็จ
เนาะปวดหัวไปเนาะขับรถไปทางยาหาหมูเนาะ
ลมมาแล้วพี่น้อง
โอ้ยแม่
เย็นเลยเนาะเย็นคักเลยพี่นุ่ยพ้นทั้งนั้นเลยแต่ว่า
มากยาก ตอนที่พอสิทำทางหัวไปนะ
เนาะ ทำบ่ยากเนาะทำก็นอนพี่น้องเอ้ย คนทำก็นอน
คิดเบิร์บดอยไปหาหน่อไม้มาว่าพ้นห้ามกลางทางโอ้ย
เมื่อหนาวบ่
หัวนาเจ้า สบายครบฝึกอยู่ในน้ำสบายที่พ้นมือหัว
เออเพิ่นพี่น้องเซ็ต
ว่าถึงนาทั้งพ้นห้ามพนัง
เปียกปากไอ้น้อง
<coughs> เมื่อถ่ายพี่น้องบอกนะตอนพ้นห้ามนะพักหนาวพักหัวแซ่บๆนะ
เมื่อไทยพี่น้องเบิ่งตอนมันทำบ่
แซ่บๆห้าม มันบริการน้ำเลย
เอาพี่น้อง เอากาสิได้ปิดคลิปแต่ซ้ำนี้แล้วพี่น้องเอาจอยมาเล่นน้ำเฮาพี่น้องมื้อนี้น้ำมีแบบโอกาสดีๆพี่น้องบรรยากาศดีๆเพิ่นกลับมากับมาบ้านนอกพี่น้องเอ้ย
แม่ มันนอกนะ
มาเล่นน้ำเฮาก็ดีอกดีใจหลายพี่น้อง
มาเลยพี่น้อง
แบบเพิ่นมาหา
ถ้าติดตามพอสินุมันนาได้เป็นเนาะ
ฝากเด้อพี่น้องเด้อในฮอดพันซับไม่ไหวเด้อพี่น้อง
ติดตามเพิ่นเนาะ พันศัพท์เนาะ
เอาละ800ป้ายพี่น้องบ่ฮอด
แม่มาพันศัพท์เนาะ
ยังบ่ฮอดพันซับสักเทื่อพี่น้อง
ก็ ทำฮอดมาไว้นะพี่น้องเนาะ
ให้ฮอดพันซับไปไวพี่น้องก้าวขึ้นไปสู่พันซับ
แม่
ยังบ่ฮอดพันพี่น้อง มีผู้เดียวพี่น้อง800ป้ายแบบ อยู่ในกลุ่มในทีมแบบเฮาอนากันเนี่ยกับมีแต่ หัวหน้าคนนี้เป็นหมื่นแล้วพี่น้อง ผมนอกพันกว่าแล้วเฮายังบ่ฮอดพี่น้องเฮามีแต่800กว่าพี่น้องเอ้ยฝากพี่น้องกดติดตามเลยนะพี่น้องเด้อ
แม่ ไปพี่น้อง
ไปเลยพี่น้อง